บุคคลคนเดียวกันแท้ๆ พอเวลาเปลี่ยนสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ก็เปลี่ยนได้ แม้ว่าการพูดนั้นจะพูดในรัฐสภาแห่งนี้ก็ตามนะ แม้ว่าในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 2 ปีก่อน จะมีการพูดเอาไว้ในสภาแห่งนี้บางประโยค แต่ปัจจุบันครับคนคนเดิม สิ่งที่เคยพูดเอาไว้ กลับเปลี่ยนแปลงไปครับผมขอท่านประธานเปิดคลิปแล้วผมขออนุญาตไว้แล้วเปิดคลิปดูฮะ
ครับคุณวิโรจน์ครับอยากให้ได้ข้อสรุปเลยครับเพราะว่าอภิปรายเกินมาเราตกลงว่า
เพราะฉะนั้นความเห็นผมเนี่ย คิดว่าไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์หรือมาแก้มาตรานี้เลยครับ
10 นาทีนะครับ คือ
ครับจบแล้วครับ
ท่านไปรวมมาเลยครับผมยังอยากเห็นท่านอยู่ครบเทอม
เมื่อกี้ เราตกลงว่า10 นาทีตอนนี้ท่านอภิปรายไป12 ผมเห็นแล้ว
อีก 2ปีข้างหน้า เลือกตั้งครั้งหน้าท่านไปรวมกันให้ได้สัก270 300เสียง
ครับผมอยากให้
สวก็ไม่มีปัญญาไปทำอะไรหรอกครับ
ผมนิดเดียวครับนิดเดียวครับ 30 วิครับ
สรุปไม่
ในการไปโหวตค้าน
ผมว่าค
ที่สภาแห่งนี้
งไม่ต้องเปิดอะไรเนี่ยครับ
เห็นว่าผู้นั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อและเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับก็
เชื่อผมนะครับว่าไม่มีทาง
อย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับเพื่อความสบายใจของท่านประธานนะครับเดี๋ยว
เชื่อผมนะครับว่าไม่มีทาง
ก็
คลิปนี้นะผมบอก
เชื่อผมนะครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับท่านประธานครับ
ประธานฝากไปยังประชาชนทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะอัปโหลดคลิปครับใน Facebook
เชื่อ
ท่าน
ผมนะ
ผมเถอะ
ประธานครับ
ฮะ
ขออนุญาตประท้วงครับ
แล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ
นี่
2-3 ปีสมศรียัง
คุณ
ท่านประธาน
เปลี่ยนใจสมชาย
เดี๋ยวคุณ
ครับขออนุญาตประท้วงครับ
ก็เปลี่ยนได้ครับ
ครับคุณวิโรจน์ครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับคุณวิโรจน์ครับมีคุณสมชายประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานครับ คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยสมชายแสวงการท่านประธานอนุญาตเนี่ยท่านประธานให้ลบออกถอนครับ จะอย่างไรก็ตามเนี่ย ท่านประธาน ผมก็มีคลิปคุณวิโรจน์เยอะเลยนะแต่ว่าผมคิดว่าสภาแห่งนี้เนี่ยเดินหน้าไปด้วยดีแล้วแต่อย่าทำแบบนี้เลยครับ
ครับ ครับขออนุญาตให้
นะครับทำแบบนี้ไม่ค่อยสุภาพแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ครับคุณ
นะครับขออนุญาตท่านประธานช่วยกรุณา
สมชายครับ
ถอนครับผมเพราะด้วยความเคารพท่านประธานมาตลอดครับ
ขอเฮีย ให้ถอนเรื่อง
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดท่านสมชายแสวงการถอนคำพูดที่ได้พูดเอาไว้นะครับว่าถ้ามี270มี300เสียงเนี่ยนะครับก็ไม่มีปัญหาที่ท่านได้พูดไว้เองนะเมื่อวันที่24มิถุนายนนะ2564ถ้าท่านถอน เมื่อ2ปีก่อนผมก็ถอนเหมือนกันถอนกับถอนแลกกันได้ไม่เป็นปัญหาผมสบายๆอยู่แล้วครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับไอ้ คุณวิโรจน์ครับ
เพราะมันคลิปจริงครับผมไม่ได้ตัดต่อเสียงทั้งเสียงจริงตัวจริงเลยแม้ว่าจะคาดหน้ากากผมก็เห็นว่าเป็นตัวจริง
ขอความกรุณาเป็น ครับ ถูกไงแต่
ถอนได้ครับท่านถอนคำพูดที่ท่านพูดไว้ตอนวันที่24มิถุนายนได้ และตรงไหนจะฟังดูกันไหมครับท่านสมาชิกทุกท่านผมขออนุญาต
ครับคุณวิโรจน์ครับขอความกรุณาเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าคลิปเมื่อกี้คุณก็ไม่ได้ขออนุญาตต่อประธานก่อนที่จะเสนอเข้าไปถ้าเสนอเข้าไปเมื่อพิจารณาประธานท่าน
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่5ผมขออนุญาตท่านประธานเรียบร้อยแล้วครับ ผมกรอกแบบฟอร์มแล้วขออนุญาตท่านประธานไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเสียหายครับ
อ๋อท่าน
แต่ว่าท่านประธานเนี่ยอนุญาตให้ผมแล้วแต่อยู่ดีท่านประธานเปลี่ยนใจครับมาไม่อนุญาตผมในภายหลังครับท่านประธานครับ อย่างนี้ผมเสียหายครับ
คือเดี๋ยวประธานโทษผมเป็นคน ถ้าประธานอนุญาตแล้วก็โอเคไม่ว่าจะเป็นผมหรือประธานที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็โอเค
ครับ อย่างนั้นผมขอเปิดนะ38 วินาทีครับจะได้พิสูจน์กันครับไม่งั้นผมเสียหายครับ
ขอเพราะเวลา ก็เกินผมว่า วันนี้เราได้อภิปราย คุณวิโรจน์ครับเราอภิปรายบรรยากาศเป็นไปด้วยดีแล้วนะครับ
แล้วอย่างนี้ท่านประธานผมฝากประเด็นไปทางท่านสมชายว่าท่านสมชายจะถอนที่ท่านพูดไว้วันที่ 24 มิถุนายน
ครับ โอเคครับก็ถือว่าจบบรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับ
2564 ไหมฮะ ก็บรรยากาศดีครับก็บรรยากาศดีก็ผมก็เอาเรื่องจริงมาพูดนะครับ
ครับ ก็ขอกรุณาว่าขอให้รักษาบรรยากาศอันนี้เอาไว้ดีกว่าที่เราจะ
ก็ตกลงก็ให้ถอนนะครับ24
คือความ
มิถุนายน 2564
ผมขอให้หยุดอภิปรายเลยนะครับนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานเพื่อควบคุมการประชุมสภานะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยท่านประธาน ผมขอให้ถอนแล้วก็ท่านประธานโปรดตรวจดูว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยถ้าท่านประธานควบคุมการประชุมสภาไม่ได้นะครับมันจะทำให้การประชุมสภาเดินต่อยาก ท่านประธานได้สั่งห้ามผู้อภิปรายและขอให้ถอน คลิปเมื่อสักครู่ไปแล้วอันนี้เป็นประการที่สองถ้าไม่งั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เดินหน้าไปสู่การที่ต้องขอให้การควบคุมสภาเป็นไปในลักษณะที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ประการที่สามเหตุการณ์คนละเหตุการณ์เลยครับ อย่าตีกินแบบนี้ครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับคุณวิโรจน์ทำแบบนี้เนี่ยไม่เป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับที่ผมจะโหวตอย่างไรที่ผมจะพูดอย่างไรนะครับคุณวิโรจน์ก็พูดตั้ง10 ครั้งก็ไม่เหมือนกันเยอะแยะมากมาย
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ท่านประธาน
คืออย่างนี้ฮะท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อบังคับข้อที่45ครับ
ผมประท้วงอยู่ครับคุณวิโรจน์
เดี๋ยว
คุณวิโรจน์
แล้วก็ใช้
ให้
โตหน่อยครับเป็นโตเป็น
สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่ 4
เดี๋ยวคุณวิโรจน์ครับให้ทีละคน
อย่าเล่นเป็นเด็กครับคุณ
อย่าง
ขอให้
วิโรจน์ครับ
นั้นได้ครับ
คุณสมชายพูดให้จบก่อนแล้วก็ของ
โตแล้วครับโตแล้ว โตแล้วนะครับ
วิโรจน์จะประท้วงก็ตอบพาดพิงถึงก็ได้
โตสักทีเถอะ
ท่านประธานครับ <laughs> ให้หยุดนะครับ แบบนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวคุณสมชาย
อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่กลายเป็นเด็กครับ
โตสักทีครับคุณวิโรจน์ขอโทษทีครับท่านประธานผมขอถอนคำพูดนะแต่ว่า
แก่ให้เป็นสักทีเถอะครับ
ขออนุญาตให้ท่านประธานได้วินิจฉัย
แก่ให้เป็นด้วยครับแก่ให้เป็นด้วยอย่าแก่กะโหลกกะลาครับท่าน
นะครับ
ครับครับ
อันนี้ต้องถอนคำพูดแล้วครับท่านประธาน
ต่อครับคุณสมชายถอนแล้ว
อย่างนั้นก็ท่านก็ต้องถอนก่อนครับ
ท่านประธานขออนุญาต
ก็ท่านบอกว่าท่านถอนวันที่24มิถุนายน2564ผมก็ถอน แล้วมีท่านบอกว่าท่านบอกว่าให้ผมโตให้เป็นผมก็เลยสวนท่านว่าท่านก็ต้องแก่ให้เป็นเหมือนกัน ถ้าท่านก็ถอนผมก็ถอนก็โอเค
ผมแก่เป็นไม่ต้องห่วงไม่ต้องถอนเลยผมแก่เป็นครับนะครับท่านประธานขอให้ถอนคลิปเมื่อสักครู่เพราะได้กระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องท่านประธานอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับ
ถอนต่อถอนไหมครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
คุณวิโรจน์จะยอมไหมครับขอถอนคลิปที่ไหนคือเสนอไปแล้วยังไงก็ท่านเสนอไปแล้วแต่ว่าขอถอนได้บันทึกว่าได้ถอนเอาไว้นะฮะ ก็ได้บันทึกว่าได้ถอน เทปไว้ก็ไม่ต้องถอนคำพูดเพราะว่าแต่ คลิปเมื่อกี้ ถ้าก็เปิดแล้วแต่ว่าทางนู้นก็ขอเป็นการบันทึกไว้ว่าเทปนี้ถอนออกไป นะครับขอความกรุณาอย่างนี้เพื่
ท่าน ประธานครับอย่างนี้ผมเสียหายครับท่านประธานผมขอประท้วงท่านประธานครับคืออย่างนี้ฮะท่านประธานช่วยวินิจฉัยก่อนครับว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตถูกต้องนะครับท่านประธานครับแต่ท่านประธานเนี่ยไม่อนุญาตคลิปที่ผมขออนุญาตแล้วนะครับท่านประธานต้องสรุปอย่างนี้นะครับ
อจะได้ไม่เสีย
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหาว่าผมเอาคลิปเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะพาดพิงถึงทางกองโสตด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดคลิปไม่ได้อนุญาตเนี่ยกองโสตเขาขึ้นไปเปิดไม่ได้ครับเพราะผมไม่สามารถขึ้นไปที่ ส่วนงานของเจ้าหน้าที่ได้ครับ แล้วเดี๋ยวจะปรากฏว่าเดี๋ยวทางกองโสตเขาจะคิดจะมีคนเข้าใจผิดว่าเปิดคลิปโดยพลการครับท่านประธานครับท่านประธานต้องวินิจฉัยตรงนี้ผมยืนยันนะครับผมต้องปกป้องเจ้าหน้าที่ครับ คลิปที่ผมเปิดเนี่ยนะฮะผมขออนุญาตถูกต้องครับท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ก็ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ <coughs> มี หลักฐานไหมครับว่า ได้มีประธานอนุญาตแล้วครับแต่รอนิดเดียวผมอยากให้เดินแบบเราไม่อยากเสียเวลาเรื่องนี้นะครับ
ท่านประธานครับ
ก็รออันนี้ให้จบครับ ครับ ก็มีการอนุญาตแล้วปรากฏไม่ได้ดูคลิปแต่ว่าเสนออันนี้ก็โอเคครับ และถือว่าผมได้อนุญาตเองครับนะก็ยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วยที่ผมบอกว่าไม่แน่ใจได้อนุญาตป่ะเพราะว่าดูเอกสารแต่ว่า ไม่ได้เปิด เวลาดูเมื่อกี้สักครู่ครับครับไม่เป็นไรถ้างั้นเมื่ออนุญาตแล้วแต่ว่าคลิปที่เปิดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดู
ท่านประธานครับ
อีกเหมือนกันเพราะกำลังว่าจะขอความกรุณาเพื่อให้มัน เกิดความเรียบร้อยเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานทางนี้ครับท่านประธานครับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้อภิปราย
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่จบเรื่องถอนไม่ถอนก่อนเดี๋ยวนั่งสักครู่เดี๋ยวท่านพาดพิงใช้จิตนะฮะ
นะครับได้